มาดิ มาดิ ว้าว เพื่อนเลย
Dominating.
ขอเก็บเลยก่อนขอเก็บเลย มา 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 กลับมาแล้วนะครับผมกับเกมฮิต กลับมาอีกครั้งกับเกม วาโลลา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  วาโลลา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  ระดับเสียงเพลงโดยรวม ขอฟังเสียงหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงมันเบาจังวะ โอเคช่างมันแล้วกันนะตอนนี้เราอยู่กันในเกม valorant นะครับก็เป็นเกมที่ผมโหดมากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูประวัติการเล่นนะมันดูยังไงวะ Battle Pass Agent อ๋อประวัตินี่ไงประวัติฮะเห็นปะ ไม่มีประวัติโอ้โหประวัติใสสะอาดมากเป็นคนดีไงก็คือเป็น มืออาชีพเป็น pro player คนหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ฝีมือแบบ Deathmatch Free for All ให้ดูนะ จะให้ดูว่าโหดขนาดไหน
Match found.
โอเค โอเค อยู่ฝั่งไหนฝั่งตรงข้ามมีเวลร้อยร้อยไม่กลัวนะไม่กลัว ก็แค่
Deathmatch.
เวล
Warm up.
100 warm up เหรอ warm up โอเค warm up โอ้ย ผมไม่รู้ว่า map มันเป็นยังไง แย่นะครับนะครับ map เป็น ผมไม่รู้นะครับว่า map มันเป็นยังไง ตอนนี้ warm up อยู่ ไม่ได้การเอ้า ไอ้นี่นี่ โอ้ อุ้ย <laughs> ปืนไหนมันดีเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
โอเคจ้ะ
Fight!
นี่
Watch and learn.
มาเอาจริงละเมื่อกี้วอร์ม โอเค อุ้ย อุ้ย
That's three.
โอ้ยผมตื่นเต้นมากทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้แบบว่าเก่งอยู่ โอ้ กลัวมากเลยครับตอนนี้ โอ้ ได้การแล้ว เฮ้ยมันเอาปืนกลับมายังไงครับมันเอาปืนกลับมายังไงเนี่ย โอ้ยเอ้า ตอนนี้ ไม่ได้เรื่องเลย โอเค เอ้ยโอ้ย อ่ะ อ่ะ เฮ้ยไม่โดน
Out of here.
โอ้โห เฮ้ยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแล้วครับทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง ไม่น่าเลย เฮ้ย
See ya.
โอ้
Down and out.
โอ้ย
<laughs>
ทางไหนวะเนี่ย อ๋อเฮียล่วงไม่ยอม เฮ้ยเฮ้ยล่วงไกลเลย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เร็วดี เร็ว
Enemy down.
เร็วเร็วอีก โอ้โห โอ้ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย มันใครมันนอน
Five kills remaining.
ไม่นะไม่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  ขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว
1 minute remaining.
อ๋อ อ๋อ ที่สามเหรอ
One kill remaining.
อีบ้าเอ้ยขอน้ำมาซะแล้ว
Goner. Down you go.
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้า
That's three.
30 seconds left. 10 seconds left.
I'll win the next one.
โอ้ยเสียดายว่ะ โอ้โหได้ที่สาม ฆ่าไป35ตายไปอันนี้คือตายใช่ไหมเนี่ยตาย21เหรอแล้วก็ assist 7ใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยไอ้นี่ก็โหดเกินไอ้ตัวเวล100แน่นอน โอเคเรามีประวัติขึ้นมาแล้วนะ1อันโอเควันนี้ก็ ไปละ